ถึงแล้วนะครับ ถ้ำนาคา หันหน้ามา อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมขึ้นไปนะครับ ก็จะมีน้ำ2 ขวด ขนมปังครับกันหิว ผมจะไม่เป็นคนสะพาย ผมจะให้เขาเป็นคนสะพายนะครับวันนี้ เขาจะไปได้ถึงขั้นไหนครับ วัดทิติ สาลาราม พอเข้ามาแล้วก็ลงทะเบียนก่อนนะครับ เสียคนละ 60 บาท แน่นอนครับการขึ้นก็ต้องมีไกด์ ส่วนไกด์ของเรา
คำตะกร้าน้อง
ก็จะเป็นพี่ไพฑูรย์นะครับ พี่ไพฑูรย์นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อพี่เขาได้นะครับผม
อ้อมไปพุ่นครับ แม่นอ้อมไปบึงกาฬพื้นมาที่
ศูนย์
มาแยกมา ที่แยกดงบัง
อ๋อ
แล้วก็เลี้ยวเข้ามานี่ ขากลับทางนี้นะครับ
ใช่
ครับผม
มาประมาณ400
400 กว่าโล มันไกลมันอ้อม แล้วกาฬสินธุ์ เพราะว่าบ้านเมียผมก็อยู่ กาฬสินธุ์
อ๋อ
อยู่ไอ้
มาดูแผนที่
กำมะลาไส
โอ้ยอยู่กับมาลาไซ
อยู่บ้านเดียวกันอีก
กรมลาไซ
ฮะ
ต่างหาก
นี่มาจากกรมลาไซ
ว่า
อันนี้คือจะอะไรจ๊ะ
อันนี้เขาบอกกล่าวเพิ่น อธิษฐาน แต่เขามีค่าบอกค่ากล่าวตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะ
เอะอะ ร้านอยาก อันนี้
อยู่กำมะลาไสอยู่บ้านแก่ไหม
บ้านแกอะไรแก
แก่มันบ่
หัวหน้าสมพงษ์ แกบันบอ
ครับ แม่นมันบ่
มันก็อยู่นำกันแหละอยู่ใกล้ๆกันแหละ
ไกลกันใครก็อยู่ในกรมราชไปเลย
เด้
มันข่อยอยู่ในเมือง
อยู่ในกรมราชไซ อ๋อ
เมียบ้านเมียอยู่หั่น แล้วเป็นไกลให้กัน
โอ้ย
ครับย้ายมาอยู่พี่
หันหูแต่แรกเลยเนี่ยทางนี้คือสิมากแป๊บเดียวเนาะ
เพิ่นย้ายมาอยู่พี่มาอยู่นำกันมาเป็นไกลนำกันมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ขึ้นมื้อนี้เพิ่นบ่มีงาน จุดเริ่มต้นของเราครับตอนนี้เราอยู่นี่ ครับ ขึ้นไปสักพักหนึ่งสิเริ่มเป็นบันไดเหล็ก บันไดเหล็กกับทางดินครับที่สลับกันอยู่3ช่วง ครับทางบันไดแล้วก็ทางดินแล้วก็บันไดทางดินสลับกัน บันไดสุดท้ายอยู่ที่ตัว K ไปฮอดตัว L A ถึง L ถึงถ้ำนาคา A ฮอด E นี่เป็นบันไดชุดแรกถ้ำนาคาคือฮอดนี้ครับ พอจากถ้ำนาคาไปเป็นเจดีย์ ขี่รถมาอาจจะได้เลี้ยวมาเบิ่งเทิงบ่
แม่นครับ
ตรงภูเขา
แม่น
สูงอ๋อ
แม่น
ป๊าด เขาย่างออกไปพุ่นอีก
อันนี้ย่างฮอดบ่จ้ะ
ฮอดครับ คันเฮาไปคือเฮาไปฮอดครับ
ฮอดเบิด
ป๊าด จักโล
ขึ้นเทิงหลังเขาเลย
จักโล
รวมทั้งขึ้นลงประมาณ 7-8 โล
ขึ้นลง 7-8 โล
ครับ
อ๋อ นึกว่า
ทั้งขาขึ้นขาลงรวมกัน
อ๋อ นึกว่าขึ้น 10
บ่ บ่ฮอดครับ เจดีย์นี่สิเป็นทางย่างธรรมดา เป็นทางดิน ย่างไปหาหลวงปู่เสาร์ หลวงปู่วังสิเป็นบันได บันได 140 ขั้นครับ
ลังเลจะบ่ฮอด
เอา
ก็สั่น
แสดงว่าบ่ใครได้นอนเลยนี่เห็นบ่
บ่ค่อยได้นอนครับ
ขี่รถอ้อมไกลเกิน
อ้อมไกลเลยล่ะ เพราะว่าบางเดือนที่แล้วเนี่ย ไปคำชะโนดก็เห็นป้ายมานี่อยู่แต่ 60 โลนี่
ครับ
จากคำชะโนด
เมื่อยแล้ว
เดินได้
ขึ้นบันไดชุดที่หนึ่งก็เมื่อยแล้ว ไป ชุดที่สอง
โอ้
เสียเสียกแล้ว
โอ้ หันยายตานี่โว้
นี่เดี๋ยวเต่าที่เพิ่นว่า
อันนี้ครับ อุโมงค์เต่าครับ
โอ้
ต้องมันมองทางนี้ครับผม
ต้องมองทาง
อุโมงค์เต่าครับ
อุโมงค์ เดี๋ยวกลับขึ้นไปสิเห็นเป็นตัวเต่า
โอ้ย ดีบ่
ครับ
แต่ว่าหินทุกหินคือเป็นแบบมีที่ไปที่มาเลยเนาะ
แม่นครับ
เป็นรูปเป็นหยังชัดเจนเลย เห็นแต่ในรูปแล้ววะ
เป็นตามธรรมชาติ
อย่าตามหน้าไม่กิน ถ้าเดี๋ยวใช้ได้หรือว่าตรงนี้
แม่นครับ เอาทางกันไว้กันที่
โอ้
ถ่ายไปยายตาเบิ่งจนว่า ขึ้นฮอด แต่ว่าโทรศัพท์มันสิดูดออกได้บ่ความจำมันสิพอบ่
โอ้ยบ่ต้องทายง่ายนะ
โอ้โหเพิ่งฮอด A นึงมึง
เลยครับรถสตาร์ท นี่
เพิ่งเริ่มต้น
ครับ เริ่มต้นครับ
ฮอดจุด L แต่ว่ามาฮอดจุด A เริ่มแล้วหอบแล้ว
อีฟินนี่บ่ได้เลยตอมอีฟิน
บ่ได้แล้ว
อีโฟอีมัดเดี๋ยวได้การอยู่แต่อีฟินนี่ ขี้งวย
ต้นมะพร้าว
แดงจึงครึ่งเลย
เหยียบดูลาย ต้นขึ้นคู่มือ
โอ้จนอันนี้จนเงาเนาะขึ้นเบิ่งแล้วผมคนจับนะ ย่างเรียนไปกับเพื่อนนี่หรอกว่าแต่กะ
ครับแต่แบบไปเรื่อยๆแล้วครับว่าต้องเฝ้า
จ้ะ
มันเฝ้าแล้วมัน
แต่ว่าช่วงนี้ยังโฮมอยู่บ่ ต่อไปแดดบ่
แม่นทางขึ้นเขาสิโฮมแบบนี้แหละครับไปเรื่อยจนฮอดตัวเคพุ่น ไปฮอดตัวเคยังสิเป็นบันไดสุดท้ายยังสิพ้อแดด
อ๋อ
แล้วมันสิฮอดหลังเขาแล้วครับ จากเคไปหาแอลสิเป็นบันไดสุดท้าย
หายใจแรงแล้วนะ
ไป ก็บ่ทันปานใดบันได
โอ้ ชั่นคือขึ้นบันไดก็บ่ธรรมดาดิ
ไปเรื่อยๆ วัดอันภูทอกห่างจากนี่ไกลบ่ครับ
ประมาณ20 กิโลครับ
ก็พักแถวนี้ได้ตัวซั่นมื้อแลง
พักได้ สิไปภูทอกอีกกันบ่ครับมื้ออื่น
ย่างคักบ่ภูทอก
ภูทอกขึ้นง่ายกว่านี้ครับแต่ มันสิหวาดเสียวเพราะว่ามัน ได้เบิ่งในรีวิวบ่
แม่นครับ
นั่นแหละครับที่เป็นลักษณะ
ขึ้นเสาบ่เอ้ยขึ้นเขาขี่รถนั่นบ่อ๋อบันได
บั นไดสะพานใหม่มันอ้อมเขามันเป็นหน้าผา
โอ้
มันสิเป็นน่ากลัวจักหน่อย
บ่กล้าย่างแล้วเนาะ แฮ่งย้าน
แต่ทางสั้นมันสิสั้นแค่200 เมตร
โอ
อ๋อ
อันนี้มันสิเป็น้การย่างวนเขามันสิบ่เมื่อย
โอ้
ครับมันสิสั้นแต่ที่แรก
ครับ
แต่อันนี้ก็คือสิสั้นไปเรื่อยๆ
ฮะเริ่มสั่นแล้ว
ภูทอกสิย่างง่าย
ถอนหายใจหลายรอบแล้ว ถึงว่าเรามื้อเช้าโทรมาว่า ฮอดหนองคายเสียงคือ เสียงไก่คือเป็นแบบฮะหนองคาย ก็สิเป็นงงๆ
ก็ยังว่าเนาะ
เออแม่นบ่แม่นบ่
คือมาทางนั้น
ก็บอกเอ้าคือเป็น
ต้องขึ้นไปทางเดียวกันกับเพิ่น
เริ่มย่านคือยังงงๆบ่ว่ามาทางหนองคายหรือเริ่มเอะใจได้บัดนี้
ครับ
เริ่มเปิดอันเราเลยเปลี่ยนให้ครับ ก็เลยเปิด โทรศัพท์เบิ่ง
มันอ้อม
ก็เลยว่าบ่แม่นเจ้าพาข่อยมาทางอ้อมบ่ จมมาสุดทางเราก็เลยบ่ได้นอน ป้าตอมเขาคิดถึงแล้วเขามาสอง ถ้าอีกสองถ้าอีกโอ๊ย ผักยาวอยู่เดียว
ต้นตะแบก
ครับพักเลย ว่าจังไหนเราก็นอนนี่คืนนึงอยู่แล้วเขาบ่ต้องฟ้าวครับ
อ๋อมันใจสั่นมากเลยว่ะ
เดี๋ยวว่าที่มัน สวนไปกลับว่าซั่นโอ้มันสิขับรถไปดีว่าปีนไม่เมื่อยแล้ว
ทุกคนมานอนหีบจ้ะ มานอนหีบแล้วยามมื้อเช้านอนกินอิ่มยามมื้อเช้าจัง
โทษเด้อ โทษเด้อค่ะ
สิหากน้ำนี่ สีทองเออสีทองให้เนาะ
เสร็จแล้ว โอเค แอมมาเนี่ยไอ้ เหยียดขาให้ตรงเลยเออ
นี่เพิ่งจุด C เองนะครับ
ปล่อยตัวให้สบาย